เก็บไปน้อยเดี๋ยวกัน
ได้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 
โอ้มึงมึงไม่อายอ่ะมึงรู้เลยเป็นตำรวจแต่มึงไม่ยืนนะตำรวจก็ไม่ยอมอ่ะ
ไอ้ยา ปกคน
น้องมาเย็บอยู่มันเลย
มีสุนะคะ คนของระยะนะ
ซักเลยพอระเบิดตึ้งมันซักเลย
ผมมัน
ตึ้ง
ด่วนมัน
โซ่โซ่ไม่โซ่ไม่โซ่โดนเลยมั้ย
โดนเลยครับ
โดนเลยครับปลาดีอย่างไรปลาดี ปลาดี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 
มัน มันมันทำดีนะ ไปวัดลึกกับ
เอ๊ะไม่จังว่าจังว่ามันมันตึ้งคุณว่า คุณว่ามัน
ตำรวจเรา ก็จะเข้ามาจับกลุ่มเรื่องยาเสพติดนะครับก็สงสัยก็ปรากฏว่า ก็ปาระเบิดเป็นระเบิดยังไม่รู้ว่าระเบิดชนิดใดนะใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจเราได้รับบาดเจ็บ ตำรวจเราเจ็บประมาณสามสี่นายนะครับสามสี่นาย
ครับเป็นชุดชุดของสภ.เมือง
สภ.เมืองครับชุดยาเสพติดของเมืองดูก่อนนะระเบิดชนิดใดนะ
เราเราเบื้องต้นเนี่ยได้ยาได้อะไรเยอะไหม
กำลังตรวจค้นอยู่ครับกำลังตรวจครับ
กับมันจะเข้าทางทางหลวงเท้าพอดีแต่ว่านี่ดินปืนอยู่ครับ นั่นหลวงเท้าแห้ง
ปีนู้นยังวิ่งเลย
บ้าน ประมาณมันต้องมีความยก เราไปโรงพยาบาลกัน
เมื่อกี้กี่นายอะคะถึงห้าหกนายนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เจ็บแผลนิดหน่อยครับ
น่าจะโดนสะเก็ดเหรอคะ
ครับผม
นี่ เราประธานบุรีดีเดี๋ยว ยกกันเดี๋ยวกดจะขึ้นทุกคน
โอ้โห
มึงก็ได้ก็ วิยารัต
ไปไปไป
ไปด้วยผมดุกทองพี่ ผมไม่ได้สับระเบิด เดี๋ยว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 ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
ที่เป็นหลักฐานนะชั้นสามชั้นสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผม พี่บ่าวผมพี่อุ้มผมขึ้นที่
ไปเลย
นะไปที่บกนะ
ตีนอน วี ไอ พี เอาไป
น้องว่าตัวเล่มาต้องพยานพยาบาลต้องตัดให้คนเจ็บตัวเจ็บนี่
ที่มืออะไรอย่าไปยุ่งเขานะ
แต่มือไม่ต้องนะ
นอนได้นอนได้
อะไรอะ
ไปนั่งไม่ต้องคนไปเก้ตามไปด้วย มันต้องอยู่ในนี้คนหนึ่ง
ตามที่นะ เดี๋ยวพวกนี้ไปทำแร่หมดเลยไปไปโรงพยาบาลนะเอาไปบอกแผนมาหมดเลยทำแร่
ไม่ใช่
นี่ติดลำอยู่บนนี้
แม่มันใช้เอาแก่ไง
ไอ้นี่ไอ้นี่นี่มันอยู่ในป่า
ข่าวเศรษฐกิจวันนี้ชาวบ้าน happy ขี่เวฟ save ตังค์
เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ต้องเวฟ
ต่อให้น้ำมันแพง ลั่น พร้อมสู้ เพราะขี่เวฟประหยัดจริง ใครๆก็รักเวฟคันนี้
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด